ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะคะ พวกของต่างๆที่เราสั่งมาในระหว่างที่เอ่อเราไม่ได้อยู่บ้านนะคะ แต่ว่าก็มีเอ่อเพื่อนมาอยู่บ้านให้ แต่ว่าเขาก็ไปรับของให้ตลอดนะคะ ตอนนี้ใส่แล้วค่ะ ว้าวรองเท้าวาเลนติโนที่เราใฝ่ฝันอยากได้มาตั้งนาน แต่ว่าหาสีนี้ยากมาก ซึ่งคู่นี้เราซื้อมือสองมานะคะ ทุกคนจากร้านไหนเราจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้ขายแบบนี้ตลอดนะคะ ปกติแล้วร้านนี้เขาขายแต่ Hermes อย่างเดียวนะคะ แต่เนื่องจากว่าเพื่อนเขาปล่อยรองเท้าคู่นี้เนี่ยแล้วเป็นไซส์เราพอดีเราก็เลยซื้อเราตามหาสีนี้พอดี และราคามือสองคือแบบว่าคุ้มมากๆเราก็เลยซื้อนะคะนี่ก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์นะคะของ Valentino นะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆข้างในเนาะนี่ซื้อรองเท้าผ้าใบ New Balance มาเสื้อผ้าต่างๆ อันนี้กระเป๋าเราไปทำสปามานะคะ อันนี้เอ่ออันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้ทำสปามาเฉยๆนะแต่ถ้าใครอยากรู้ร้านสปาที่เราทำก็เดี๋ยวจะเอ่อส่งเออจะใส่เอ่อชื่อร้านใต้ล่างไว้ให้นะคะ นี่ก็ไปซื้อรองเท้า Prada มานะคะ กระเป๋าที่ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนช่วงปลายปีที่แล้วเนาะประมาณเดือนธันวาแต่จริงๆแล้วซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้นะคะ เสื้อผ้าต่างๆเนาะเยอะแยะไปหมดนะคะทุกคนจริงๆเสื้อผ้ามีเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันค่อนข้างไร้สาระก็เลยเอามานิดๆหน่อยๆนะคะ ที่เอ่อเพื่อนที่อยู่ที่บ้านนี้ให้นะคะเขามาจัดเรียงไว้ก็เลยอ่ะไหนๆจัดเรียงแล้วก็เลยหยิบมาดูเลย แล้วคุณนะคะหายตื่นเต้นยังคะลูกยังคิดถึงอยู่ไหมลูกฮะโอ้ยคนเก่งฮัลโหลลูกหน้าเหมือนลิลลี่เลยลูก เรามีหมาอีกตัวชื่อลิลลี่นะคะ แต่ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วตอนช่วงที่เราไปเที่ยวนะคะ แล้วคนนี้เขาชื่อเท็ดดี้นะคะ เป็นน้องคนเล็กสุดเนาะ ก็ตอนที่เราไปเขายังตัวเล็กเลย เรากลับมาเขาตัวใหญ่เท่านี้เลย ทุกคนดูวิวหน้าบ้านเราสิ
สวยที่สุดในโลก
กลับมาพอกลับมาตึกนี้คือขึ้นสูงเท่านี้แล้วทุกคน ซึ่งปกติแล้วเราจะเห็นตึกนี้แบบโดดๆเลย ตอนนี้ตึกนี้บังวิวเราไปแล้วนะคะ
That's why I shop.
<laughs>
And over there they open many
ใช่มีร้านใหม่ๆเปิดเยอะไปหมดเลยนะคะ
restaurants right?
ก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าเราไปตั้งเป็นปีอะเนาะสำรวจเฮ้ยทุกคนเราถึงไอคอนสยามแล้ว จะไปซื้อโทรศัพท์กันจ้า
Wow.
โอ้ของกินเยอะมาก ทุกคนครัวซอง
อันนี้เป็นมาก
จริงเหรอ เล็กมาก น่ารักมาก
ใช่
ทุกคนร้านนี้มีเกี๊ยวขายแบบว่ามีหลายรสมากเลย มีหมูกุ้ยช่ายหมูกะหล่ำ
อยากกินทุกอย่าง
อกไก่กุ้ยช่ายอกไก่กะหล่ำมีรสเผือกแบบเป็นเจด้วยนะคะไชเท้าเห็ดหอมหมูกุ้ยช่ายหมูกะหล่ำชีสและราคาดีมากเลยทุกคน ตอนนี้คืออยากกินเกี๊ยวมากๆแล้วก็เขามีให้เลือกแบบมีต้มแล้วก็มีทอดนะคะ
ใหญ่
อันนี้หมูขอบคุณค่ะน่ากินจังเลยใครเฮ้ยทุกคนน่ากินจัง
ขอบคุณครับ
ไปจ่ายเงินตรงนู้นนะคะ เป็นไง
ว้าวอร่อยมากจริงๆอร่อยมากมากมาก
เอออร่อยมากทุกคนอร่อยจริง เดี๋ยวเราเดินกลับไปซื้ออีก
so fresh like so fresh.
เดี๋ยวเราเดินเดินไปซื้ออีกเนาะตอนกลับ ทุกคนทุกอย่างน่ากินไปหมดเลย แต่เราจะกินทุกอย่างไม่ได้เนาะสวยจัง ไม่ได้สวยมาก แต่ใดก็คือเราไปซื้อโทรศัพท์ก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมากินใหม่
<laughs> I'm gonna take pictures.
ทุกคนร้านกาแฟบริษัทนี้ที่เขาเปิดที่ดูไบเหมือนกันนะที่นี่ทางใหญ่มากสวยมาก เราจะเดินไปซื้อกาแฟนะเพราะว่าทุกคนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เวลาที่เอ่ออเมริกาใต้น่าจะเป็นเวลาตอนเช้านะ ที่รักจะมาซื้อกาแฟใช่ไหม พอดีทุกคนสวยมาก เลยก็คือเรามาซื้อกาแฟที่นี่เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนนู่นกันนะคะ ไปซื้อโทรศัพท์กัน ก็ใดก็คือตอนนี้ที่ปานามาน่าจะประมาณตีสามได้ก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าง่วงมากๆค่ะ ไม่ไหว jet lag มากๆ ทุกคนเขาบอกสาขานี้เปิดมาสามปีแล้ว ซึ่งเราไม่เคยไม่เคยเดินมามาดูมาก่อนเลยนะ แต่ว่าที่ดูไบทำเล็กกว่านี้ แต่ว่าที่นี่ทำมาสามปีแล้วที่ดูไบซึ่งทำยังไม่ถึงสามปีนะ ทุกคนเราสั่งไอซ์มัทฉะลาเต้นะคะ แก้วนี้นี่เอง ทุกคนมีที่นั่งให้นั่งเยอะมาก รอบร้านเป็นที่นั่งหมดเลย feel แบบ clean clean นี่ก็จะเป็น coffee ต่างๆที่เขามีนะคะ ชนิดมาก มีเปรูด้วย ซึ่งทริปที่เราไปอเมริกาใต้มาละทุกประเทศที่เราไปเราก็จะได้เอ่อลองกาแฟหมดเลยนะคะ ซึ่งที่เราชอบมากที่สุดน่าจะเป็นโคลอมเบีย แต่ว่าที่นี่เขาไม่มีโคลอมเบียอ๋อมีนี่ไงโคลอมเบีย เพราะมันจะนุ่มแล้วก็หอมแล้วก็จะแบบหวานปลายๆนะคะ อันนี้จะเม็ดเมล็ดเล็กกว่าเมล็ดเล็กกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะ
Right.
โอเคมาแล้ว cheers ค่ะ ไป
บี ทู ninety play.
ทุกคนอร่อยมาก ทริปที่เราไปเอ่อบราซิลมาค่ะ แต่ถ้าใครดูดูคลิปของเราก็จะจำได้ว่าเราสั่งไอไอซ์ลาเต้มัทฉะทุกวันแล้วทุกครั้งที่เราสั่งเราสั่งแบบสี่แก้วไงทุกคนรสชาติเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหมที่รัก อร่อยมากของคุณอร่อยปะ
Yeah, it's nice.
ของไม่มีแบบเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่าแก้วใหญ่กว่าเนาะร้อยแปดสิบบาท
I don't at all.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน shop แล้วนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเรากำลังจะหาพนักงานที่มาดูแลเราอยู่
Can you help us? Can you help us, please?
ทุกคนตอนนี้เราเดินมาดูอย่างอื่นแทนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังรอหูฟังอยู่เนื่องจากว่า เอ่อโทรศัพท์ไม่มีค่ะ หมด หมดแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมาเมื่อไหร่เขาบอกว่าเราต้องมาเช็คบ่อยๆ หรือว่าเช็คในเว็บไซต์ได้หรือว่าสั่งไปที่บ้าน แต่ถ้าเราสั่งไปที่บ้านเราก็จะไม่ได้ tax refund
Yeah.
โอเค ทุกคนได้หูฟังแล้วนะคะ ก็เราจ่ายเงินตรงนี้เราก็ได้ tax refund ด้วยนะคะ ราคาเท่าไหร่
What?
โอเค ได้หูฟังมาแล้วในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคน แต่ว่าอย่างอื่นคือยังไม่ได้อะไรทั้งนั้น แล้วก็ไม่รู้จะต้องรออีกนานแค่ไหนนะคะเดี๋ยวก็คือถ่ายรูปกันก่อนแล้วกัน เราไม่เร่งรีบเนาะก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ถ้ายังไม่มา ทุกคนตอนนี้เราอยู่ เอ ไอ เอส แล้วนะคะกำลังจะมาติดต่อเรื่องซิม เขาบอกว่าเกิน สี่สิบห้า วันน่าจะไม่ได้เบอร์เดิมคืนนะคะกำลังลุ้นอยู่ว่ายังไงเนาะ แล้วก็ตอนนี้ง่วงนอนมาก ไม่ไหวทุกคนสองเราเราสองคนแบบจะนั่งหลับอยู่แล้ว โอเค ทุกคนตอนนี้เราได้อินเทอร์เน็ตกันแล้วนะคะ ก็มาเดินเล่นนิดหน่อยเนาะก่อนจะไปกินข้าวหิวข้าวมาก shop นี้เรามาซื้อบ่อยมากนะคะทุกคน เสื้อฟุตบอลโลกมาแล้วจ้า เราที่ไทยน่าจะแพงกว่ามาก
ใช่ really.
เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ มีราคาบอกไหมสองพันเก้าร้อย
Yeah.
อันนี้เท่าไหร่อันนี้อาร์เจนตินา
So everything สองพันเก้าร้อย I'm sure.
ตอนที่เราไปอิสตันบูลเนาะเห็นคนเห็นคนอาร์เจนติเนียนะใส่เสื้อมารอพร้อมแล้วอะ อันนี้เท่าไหร่สองพันเก้าร้อยเหมือนกัน สวยด้วยนะ ทุกคนดูปูกับขนมไทยเยอะมาก มีขนมต้ม ขนมมันนะ ขนมสามชั้น ขนมเปียกปูน ขนมเยอะมาก แล้วถูกมากทุกคน สี่สิบบาท สามกล่องหนึ่งร้อยโอนได้ด้วยนะคะ เราซื้อมาหนึ่ง เตี๋ยวไก่นะกินมากทุกคนไม่ได้กินเป็นปีแล้ว อืมน่ากินมาก ราคาไม่แพงด้วย จ่ายตรงนี้ได้ด้วยนะคะ โอนได้ ทุกคนตอนแรกจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ตอนนี้เปลี่ยนใจกินส้มตำดีกว่า น่ากินมาก ดูจานนั้นดิ โอ้โห น่ากินมาก อือหือแบบนี้เลย นี่มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ของสดทั้งนั้นเลย แล้วแบบมีต่างชาติมาซื้อเยอะมาก อันนี้ราคานะคะ เจ็ดสิบบาท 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 มีขนมจีนข้าวเหนียว ที่ไอคอนสยามทุกอย่างน่ากินหมดเลยอะเมื่อกี้สั่งเขาไปเอาส้มตำปลาร้านะคะ ไม่ใส่ปูแต่ว่าเราไม่กินปูนะ เส้นมะละกอสดๆ ทุกคนทำไมน่ากินขนาดนี้ น่ากินมากหนึ่งปีสามเดือนความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว ตอนนี้เราจะพาสับไปกินที่ร้านข้าวซอยนะคะ เอาส้มตำไปด้วยโอ้ มีการถามเขาด้วยว่าพริกสี่เม็ดเผ็ดไหม เนื่องจากไม่ได้กินเผ็ดนานมาก ข้าวซอยไก่ของอาสับมาแล้วค่ะ ร้านนี้ทุกคนทำก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมาก ทำทุกอย่างอร่อยมาก ทุกครั้งที่มาจะต้องมาทานร้านนี้ นี่นะคะ ราคาอยู่ตรงนี้แปดสิบแปดบาท สแกนจ่ายได้นะคะ มีหลายอย่างมาก เราจะเพิ่มเส้นหมี่กรอบก็ได้ เส้นบะหมี่ เพิ่มอะไรต่างๆ ได้หมดเลย มีหลายเมนูมาก เมื่อก่อนไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะ ตอนนี้มีเยอะมาก มีแบบแกงเขียวหวาน แล้วก็กินกับขนมจีนนะคะ มีเยอะมากเลย โอเค ชิมส้มตำเราดีกว่า เป็นยังไงบ้าง เฮ้ยไม่ได้กินส้มตำนานมาก ทุกคนลูกชิ้นน่ากินมาก มีปลาหมึกย่างต่างๆ แต่ว่าตอนนี้เผ็ดมากไม่ไหวแล้ว เสือสับก็ยังบ่นเรื่องอันนี้อยู่นะคะอ๋อที่เราอยากกินอันนี้
Seriously, it was the smallest,
ข้าวซอยคือเล็กมาก
smallest
เก้าสิบ บาท
dish I got ever.
ใช่ แล้วก็ service คือไม่ไหว
<laughs>
ช่วย get it เราขอเดินดูก่อนมีอะไรให้เลือกเยอะมาก อันนี้อะไรนะอันนี้น่าจะเป็นโรตีนะ โอ้น่ากินจัง ไก่ย่างน่ากินมาก น่ากินมากโอ้มีปูแบบนี้ด้วย
ไหนหวาน
อันนี้กล่องละสามร้อยห้าสิบ อยากกินยำมันเนี่ยลูกชิ้นปลา แต่ว่ากำลังเผ็ดอยู่เลย แล้วก็มีเอ่อ อันนั้นด้วยนะคะ ทอดมันปลา น่ากินมาก ชุดละเจ็ดสิบบาท จัดไปอีกหนึ่งกล่องค่ะ น่ากินมาก
ยังไงอ่ะ
โอ้ยน่ากินจัง
No life?
เออเจ็ดสิบบาทแปดสิบใช่ไหม ทุกคนน่ากินมาก กุ้งแบบสีสวยมาก ทุกคนมีหลายอย่างมาก มีผัดซีอิ๊วกุ้งอบวุ้นเส้นผัดไทย มีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็มาตักเครื่องปรุงแล้วก็ผักตรงนี้นะคะ ทุกคนนะมะพร้าวแบบมาเป็นเซตแบบนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นแบบเยลลี่นะคะ แล้วก็มีเป็นน้ำกับเนื้อ แล้วก็มีแบบแก้วที่ใหญ่กว่าด้วย แบบนี้นะ เราใส่มาให้แล้วเราไปเจาะเอง แล้วก็มีแบบน้ำเปล่าๆแต่เราคิดว่าน่าจะซื้อกลับบ้านสักหน่อย น่ามาก น่ากินมาก ทุกคนน่ากินมาก เป็นเหมือนห่อหมกอยู่ในปูอะ แล้วก็อันเนี้ยมีเยอะมาก มีปลา มีกุ้ง มีปลาหมึกไข่แมงดานะคะ
Uh, okay.
คนร้านนี้ขายดี มากหมดแล้วหมดแล้ว
Can I get it uh, for takeaway?
หมดแล้ว อันนี้กำลังจะหมด
Yeah, please.
อันนั้นก็กำลังจะหมด ขายดีมาก มีขนมจีนด้วยทุกคน ทุกคนเรากลับมาร้านเดิมนะคะ เนื่องจากว่าอร่อยมาก ขนาดซอสยังอร่อยเลย อร่อยมาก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 รอบนี้เราซื้อเป็นเซตนี้นะคะ เจ็ดชิ้นร้อยยี่สิบบาท ถูกกว่านะคะ กลับมาบ้านแล้วทุกคน นี่คือวิวตอนกลางคืนนะคะ สวยมากใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันแรกที่ฟุตบอลโลกเริ่ม เป็นวันแรกที่เกมเริ่มนะคะ ใช่ไหม
Shai, it's the first game today.
ใช่ไหม
Excited. After four years.
ก็จะวันนี้ก็จะเป็นเอกวาดอร์กับเอ่อคาตาร์ทุกคนตอนนี้เรามาซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ
Qatar.
อยู่ตรงคอนโดเราเลยใดก็คือไปซื้อมาเยอะมากซื้อข้าวแกงราคาถูกมากนะคะ ต้มจืดมะระผลไม้ต่างๆ คิดถึง อาหารมา
You will find us.
ใช่ร้านกาแฟร้านนี้กาแฟอร่อยมากนะคะเขาขายกาแฟบราซิลด้วยอะไรก็คือเรามาซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะอยากกินมาก ทุกคนของโปรดมันไม่ได้กินเป็นปี ทุกคนมีผักบุ้งด้วยน่ากินมาก มีน่องไก่ปีกไก่ตีนไก่ มีเยอะมากทุกคนแล้วก็เราเลือกได้ด้วยจะเอาผักบุ้งหรือว่าเอาถั่วงอกเราเอาสองอย่างเลยนะคะ ไม่แพงด้วยราคาถูกมาก ทุกคนตรงนี้เราเลือกผักเองได้นะคะ ก็ที่เราจะเลือกก็จะเป็นนี่ค่ะโหระพาแน่นอนกินกับก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยมาก เราเลือกปริมาณเองได้เลย ดีมากเอ้ยทุกคนถ้าเรามาช้าอีกนิดเดียวร้านนี้ขายหมดแล้วนะขายดีมาก แล้วก็อีกอย่างจริงๆตรงนี้มีไก่ทอดด้วยนะคะ แต่ว่าไก่ทอดเขาขายหมดแล้วที่นะ
Oh,
ขายหมดแล้วเขากลับไปแล้วเขาขายดี
okay.
มาก
We have many days. <laughs>
ใช่ใส่ถั่วงอกหน่อย ของเราใส่ทุกอย่างหกสิบบาท โอเคก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าว กะเพราหมูกับแกงเทโพนะคะ เป็นแบบร้านข้าวแกงนะห้าสิบบาท อยู่ใกล้บ้านแล้วก็เป็นต้มจืดมะระยัดไส้นะคะ หมูยัดไส้มะระสักอย่าง นี่ก็ซื้อน้ำมาร้านนี้ถูกมากมีโปรโมชั่นด้วยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบาททุกคน ทั้งหมดเนี้ยร้อยห้าสิบสองบาท เชื่อป่ะสามแก้ว แก้วก็ใหญ่ด้วยร้อยห้าสิบสองบาทสามแก้วที่รัก ถูกมาก
ใช่
อันนี้ผลไม้ทั้งหมดหกสิบบาทเราซื้อมาสามอย่างนะคะ มีแอปเปิ้ล มะม่วงสามรสนะคะสับชอบกินมะม่วงสามรสแล้วก็เออฝรั่งนะคะฝรั่งไม่ได้กินนานมาก แล้วก็อันนี้เป็นเออก๋วยเตี๋ยวลุยสวนทุกคนก๋วยเตี๋ยวต้มยำลุยสวน อันนี้เป็นต้มยำนะคะ เราซื้อมาทั้งหมดสองเซตเพราะว่าร้านนี้อร่อยมาก อยากกินมากแล้ว อยากกินมานานมากแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเออก๋วยเตี๋ยวปักหม้อนะคะ
I miss this place. They have one plus one. <laughs>
อ๋อใช่ร้านนี้นะคะ สั่งหนึ่งแถมหนึ่งแล้วเขาก็ยังทำโปรโมชั่นเหมือนเดิมอยู่นะทุกคนดีมากแล้วก็อร่อยด้วย
Yeah. อร่อยมาก
อร่อยอร่อยด้วยนะ อันนี้คืออะไรเหมือนกันไหม
No, this is broccoli and chicken pasta.
อ๋อร้านนั้นคือ อะไร
And this is uh, the one we like with olive oil and spice.
Otra. No, otra. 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 Dale, dale. Ah, con ganas con ganas. Quema, eh. Venga.
Siento mucho por lo que has
ทุกคนอร่อยมาก ร้านโปรดเราเลยร้านเนี้ย อันนี้ก็คือวันนี้ไม่มีกุ้ยช่ายนะคะ เพราะว่าเขาหมดแล้ว คือ สิบเอ็ดโมงขายหมดแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องสั่งเร็วๆมากๆ เพราะว่าไส้กุยช่ายอร่อยมากทุกคนชอบกินมาก แล้วก็ ไส้หน่อไม้อร่อยมากเหมือนกันนะคะ เขามีไส้เห็ดหอม ไส้มะ เอ่อ ไส้อะไรนะ ข้าวโพดหวาน ไส้เอ่อหมูเห็ดหอม มีหลายไส้มากๆ มีประมาณแบบสิบสอง สิบสี่ ประมาณนี้จำไม่ได้นะคะ นี่น่ากิน อื้อหือ เด้งดึงมันมีรสสดๆ
ทุกคนก็ตอนนี้เป็นวันถัดมานะคะ ก็เรากำลังจะขับรถไปสุพรรณกันนะคะค่ะก็เมื่อคืนทุกคนตั้งใจจะไปร้านอาหารเม็กซิกันใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ไปหลับ
พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไป
หลับ
Don't worry. ไปไปพรุ่งนี้
ก็ทุกคนเราพาตัวเล็กไปสุพรรณด้วยนะคะ เนอะพี่บาลูไหวไหมลูก พี่บาลูพี่บาลูอายุเจ็ดขวบ จะเจ็ดขวบแล้วไหวไหมลูก ไหว
คนตอนนี้เรามาด่านช้างสุพรรณนะคะ ก็มาเยี่ยมคุณปู่ของเรานะคะได้ก็คือเราไม่ได้โชว์ระหว่างทางแต่ว่าเราจะโชว์ให้ดูที่เป็นตลาดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยเราไปเยี่ยมปู่กันมาแล้วนะคะ ตอนนี้มาร้านกาแฟกัน เป็นไงไปเยี่ยมปู่สนุกไหม ปู่น่ารักมากใช่ไหม
สนุกครับ ใช่ใช่ครับมาก
ใช่ ปู่อายุเจ็ดสิบสองแล้วแต่แข็งแรงอยู่นะ ดีค่ะ ร้านนี้เราเคยมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูวิว ถ้าใครที่ดูเอ่อวิดีโอคลิปกาญจนบุรีน่าจะเคยเห็น
โอ้เบ้
น้ำเขียวนะ
Look, they make it.
ทุกคนมีเสื้อขายเหมือนที่เปรูเลย ดูดิ เป็นเสื้อแบบนี้ อ๋อ แต่ว่ามันเป็นผ้าห่ม มันไม่ มันแบบมันคลุมแบบนี้มันก็เลยเหมือนไง
Yeah.
ใช่
สวยสวย
เป็นผ้าถักต่างๆที่เขาทำขึ้นเองนะคะ ชาวบ้านที่นี่เนาะ โอ้มี feel เหมือน art gallery หน่อยๆ
มีไวน์ด้วย
มีไวน์ด้วยนะ ทุกคนเรามาเดินถ่ายรูปกันนะคะ เขาทำที่กว้างกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็ล่าสุดเขาทำโรงแรมด้วยทุกคน นี่มีที่พักเป็นรีสอร์ทแบบนี้นะ
สวยมาก
รอบหน้าเรามาเรามาพักที่นี่ดีกว่า มาเยี่ยมปู่เรามาพักที่นี่ดีกว่า ทุกคนกินหมดแล้วขอโทษด้วย <laughs> หิวมาก กินหมดแล้วครับ <laughs> ลิ้นห้อยแล้วน่าจะมึนหัว เออเท็ดดี้อ้วกกระเป๋าลูก เท็ดดี้ชอบมึนหัว ไม่ได้มานานมาก คนเยอะเหมือนเดิมเลย คนเยอะมาก น่าจะเยอะกว่าเดิมอีกนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ดีใจ ลืมมามีแล้ว
Hello. Mazel tov.
What is that? Ta-da!
Happy birthday.
Ta-da, kapa.
<laughs>
Oh, it's so cute.
Yeah. Not sure how to open it yet. Oh, yeah.
ข้างในอะ <gasps> โอ้ยสวยมาก
Yeah. <laughs>
โอ้ยสดด้วยทุกคน หอมหน่อยนะ โอ้หอมจัง เมื่อกี้บาลูวิ่งหนี พี่บาลูวิ่ง
Okay, let them lay.
บาลูตื่นเต้นมาก ทุกครั้งที่พามาเที่ยวก็จะหูหนวกนะคะ พูดอะไรก็จะไม่ได้ยิน จะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น แต่เท็ดดี้ยังเชื่อฟังอยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว Look, not that way.
I take Balo one second to drink water and we come back.
Okay. เท็ดดี้ เท็ดดี้ เฮ้ย ไปเร็ว
But every time we come here before.
มามามา ไม่ไหวแล้ว อันนี้คือที่ที่ตอนที่เท็ดดี้อายุสามเดือนนะคะ ตกลงไปในน้ำดีนะที่เห็นทัน
<laughs> Nice running, Baloo.
<laughs>
You saw something bigger than you?
เท็ดดี้ <laughs> น่าจะมีงานแต่งแน่เลย จัดสวยเชียวบอลโลเขารอคุณอยู่ <laughs> จ้ะฉี่ตรงกลางเลย อะไรเนี่ย สวยมามี่มันไม่ตกใจเลย ดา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 ใครไม่ไหวคะ ไม่ไหวอ่ะพี่บรรลุร้อนเพราะหนูขนเยอะเพราะหนูจมูกสั้นแล้วก็ตัวเล็กนะลูกอ่ะเดินไม่ทันน้องนะคะ สั่งกาแฟมาอร่อยไหม
อะไรครับ Nice. Well done.
นี่ดอกไม้ที่อาสับซื้อให้วันเกิดนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดเรานะคะ So today is my birthday. Happy birthday to ไปละ ไม่รู้ไปไหนคนเดียว ทุกคนเราจะกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหมาก็เริ่มไม่ไหวแล้ว แล้วไปเราจะไปทานข้าวกันนะคะ จะไปไอดีลาวกัน แต่ก็คือดูบรูสิ กว่าจะรู้ตัว <laughs> น้องอายุเยอะแล้วนะคะ ก็ไม่เยอะอะไรอะหกขวบเจ็ดขวบนะ แต่ว่าเขาขนเยอะนะคะ เขาก็เลยร้อนนะ แล้วก็นานแล้วที่เขาไม่ได้ออกมาข้างนอกนะคะ เนื่องจากว่าเราไปต่างประเทศกันมาเนาะ เป็นปีเลย ก็เลยอาจจะไม่ชินเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพามาบ่อยๆ โอเค ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้ว ร้านอยู่ข้างนู้นนะคะ หิวข้าวมาก
Oh, this is our number F forty-seven.
ทุกคน เราต้องรอ ไม่ใช่ เราต้องรอสิบคิวนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง
Yeah.
ตอนนี้ของเราเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ด
Yeah.
ของเราสี่สิบเจ็ด
เก้าแล้วอืม
อ้าวเก้าแล้วเหรอ โอเคไป ระหว่างที่รอไอดีเราก็มีโต๊ะให้นั่งนวดฟรีสบายนะคะ ทำเล็บฟรีก็ได้นะคะ แต่ว่าเล็บเราทำมาแล้ว <laughs>
สี่มารับบริการค่ะ
โอ้ยเอาสับโต๊ะก็จะทำพัง ตู้ก็จะทำพัง ใกล้แล้วทุกคนจริงๆไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะ สี่สิบหกแล้ว อันถัดไปของเราเป็นสี่สิบเจ็ดนะคะ กินไม่ได้เหรอ
อันนี้กินไม่ได้
มันแข็งเหรอ ไหนชิมหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ช้อน อย่างงี้เหมือนให้บรรลุกิน
<laughs> ฟรีบัตรกินไม่ได้
อืม อร่อย
อร่อยครับผมด้วย
หอมด้วยใช่ อร่อยมาก อืม อร่อยอ่ะ
I need to walk. Um,
อร่อย ขนมอันนี้ก็ฟรีนะคะ คนไอติมกินไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ แต่ขนมอันนี้อร่อยมากเลยต้องกินนะทุกคนอร่อยมาก ก็ตอนนี้ผ้ากันเปื้อนพร้อมค่ะ พร้อมเดียว
oh. Only in Thailand. ไอดีเราส้มตำ <laughs> Web show it, web vlog.
มีส้มตำด้วย
I'm gonna make this.
โอ
No, but I want
้ พร้อมค่ะ
I want to change it. Okay, thank you.
ผักมาเพิ่มแล้ว นี่เราเลือกแบบว่ามาเป็นแบบว่าเยอะๆทีเดียวเลย หรือว่าจะสั่งแค่ครึ่งเดียวก็ได้นะคะ กินข้าวกันครับ ใส่ผักเลยครับ ใส่ที่ไหนก่อน ที่เราเอาไหม
ใครที่ไหนก็ได้
ใส่เส้นลงไปแล้ว ของอาสับมาแล้วโอ้โหน่ากินมาก เส้นเขียวมาแล้ว เราให้เขาทำเป็นเส้นเล็กให้นะคะ ก็เอาใส่หม้อเลย สั่งมาสับ ขอบคุณค่ะ กิน
Whoa.
ทำไม
สวัสดีครับ
<laughs> วันที่เข้าเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนกันนะคะ เพื่อนสนิทเรานะคะ แล้วก็จะไปดื่มกันสักสองแก้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูแพเออไปดูอะไรนะ ไปดูพลุนะคะ ไปดู fireworks กันนะคะ สั่งเหมือนเดิม
Negroni Legaroni.
เหมือนเดิมจ้ะ นี่ก็ของเรานะคะ ทุกคนร้านเนี้ย ชื่อมัสกาแล้วก็
Show us what you got. Wow, full perfume on the drink. Wow.
ทุกคนอาสับบอกว่าเนี่ยอร่อยมากโอ้คำใหญ่จัง ครับ
No, you try this one.
What is this one?
Amazing.
แรก
Try everything together. Just eat. อร่อยมาก
เหมือนสาคูทุกคน อร่อย เบ๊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 คนตอนนี้เรามาตึกแดงนะคะ ดูเสื้อสีน่ารักมาก เป็นสไตล์ของอาสับเลยนะคะ
This is maybe twenty years ago, this player.
เราตามหาหมวก หาหมวกคาวบอย ซึ่งไม่มีร้านไหนขายเลย โอ้นี่คืออะไรเอ่ย ไปดูซิ ก็จะเป็นอาหารขายข้างนอกนะคะแต่ว่าเริ่มปิดหมดแล้ว
นี่เม็กซิกัน
อืมทาโก้ ทุกคนเจอกางเกงถูกมาก
ความยาวประมาณนี้
ใช่ค่ะความยาวประมาณนี้ค่ะ ทุกคนถูกมากร้อยแปดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยหกสิบเก้าซึ่งปกติซื้ออะไรซื้อซาร่าสองพันกว่าบาทแล้วกางเกงแบบขาดตรงกลางตูดอะ <laughs> อ่าในแบบใส่แล้วนะคะผ่านค่ะ <laughs> อะไรเนี่ยสรุปเอาสองสีนะคะสีนี้แล้วก็สีนั้นใดๆก็คือมาซื้อหมวกให้ฉันจ้าไปซื้อกางเกงให้ตัวเองแล้ว <laughs> น่ารักไหมเป็นลายน้องหมีถ้าฟิล์มเห็นต้องแบบรีบมาซื้อแน่นอนอะ ร้านนี้อาจจะมีนะคะเนื่องจากว่าดูทรงเป็นร้านใหญ่แล้วก็มีหมวกเยอะด้วย อันนี้ไม่ได้ ทุกคนตอนนี้เราเดินมาตลาดจตุจักรนะคะก็เห็นเขาบอกว่าตอนนี้มันไม่เปิดตอนคืนแล้วก็ก็ยังมีเปิดอยู่บ้างแต่ว่าน้อยๆเนาะโอเคไปตรงนี้เลือกมา อันนี้ราคาติดสกรีนนะคะ เราก็ติดทั้งข้างหน้าเราก็ติดทั้งข้างหลังเลยเนาะประมาณสองร้อยห้าสิบบาท ต่อผมตรงนี้ได้นะคะ เมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างที่รัก มาดูหน่อย โอ้ได้เยอะเอาสับได้คนเดียวเลยวันนี้ได้กางเกงได้อะไรอีก ติดเคสแล้วติดทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ติดที่กล้องด้วยนะคะรวมๆแล้วสามร้อยบาทแล้วก็เคสอีกสองร้อยเป็นห้าร้อยบาท แคทไม่ได้อะไรเลย <laughs> ทุกคนเราจะแวะซื้อเฉาก๊วยนมสดนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราไปเซ็นใบสมรสกันมาแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะมาดูแหวนค่ะ และผู้จ่ายเงินนะคะ <laughs> เราจะเสียวันนี้จะมีอะไรให้ดูบ้าง ทุกคนสวยมาก
Too big.
ใช่
This is
ใช่อันนี้ใหญ่แต่ว่า
yeah.
ประมาณก็คือสวยมาก มันไม่โฟกัส สวยมากเลย อันนี้เป็นพลอยสีชมพูสวยมากเลย
It's nice.
ทุกคนมีน้ำดื่มให้ด้วยนะคะ
Yeah, okay. Do you have maybe four?
คนได้คุกกี้น่ารักมาก
No. Yeah.
คุกกี้ธัญพืช
But do you have here maybe four?
ทุกคนมาจำไปแล้วนะคะ ก็อะไรก็คืออืมเพชรสวยๆเยอะมาก ร้านเพชรใกล้ๆเยอะมากนะ ถ้าเราแบบว่าเออไม่รู้ว่ายังไม่เจอเออสไตล์ที่ชอบก็ลองแบบดูร้านอื่นก็ได้มีร้านอื่นเยอะแยะมากเลยนะคะ แต่ก็คือเรามาจำไปแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ของนะคะ ในนี้ก็คือมีปฏิทินด้วย แล้วก็มีคุกกี้นะคะ ที่เขาทำเองใดๆก็คือ ยังไงที่รัก วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบแปด
Uh, yeah.
ใช่ทุกคนแล้วเราจะต้องรออีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เนื่องจากว่าโรงงานเขาปิดแล้วก็ พนักงาน
Another one.
ทำงานเออเลิกทำงานนะคะ เขาไปเที่ยวกันเนาะวันหยุดเนาะแต่ก็คือเราจะได้อีกทีหลังปีใหม่ไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ เออโรงงานจะเปิดทีวันที่ห้าใช่ไหมก็หลังจากนั้นนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเปิดวันที่เอ้ยเราจะได้ของทั้งจะได้ของอีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ก็ต้องรอไปอีกเดือนหนึ่งไม่สามารถโพสต์รูปและโชว์ใครได้นะคะ คนตอนนี้เรามาเดินเล่นมาดูสยามไม่ได้มานานมาก สยามเปลี่ยนไปเยอะมาก เราจะไปธนาคารกันนะคะ สวยมากเลยอ่ะ ทุกคนน่ารักมากเลย ไปไม่ถึงธนาคารสักที ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปรับแหวนนะคะ ก็เอาใบที่เขาเขียนให้วันนั้นไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่แล้ว มัดจำเท่าไหร่เราก็ต้องเหลือเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้เราจะไปจ่ายเงินสดกันค่ะ
Uh, looks so fancy.
เย้ มาถึงแล้ว สวยจังเลย ทุกคนพอดีเลยนะคะ สวยมากๆ